สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PuddingKat Channel นะคะ จะบอกว่าเราห่างหายจากการทำคลิป Summoners War Chronicles ไปหลายครั้งนะครับ ตอนนี้มาพร้อมกับคอนเทนต์แล้วนะฮะ โดยวันนี้เราจะมาอัปเดตมอน PVP หน้าปั้นประจำ patch ปัจจุบันอย่าง patch Sword Spirit นะครับ หรือทูตดาบนั่นเอง บอกเลยว่ามอนใหม่ๆที่น่าใช้ใน patch นี้มีเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะคะ ก่อนหน้านี้แคทก็เคยมีแนะนำมอนหน้าปั้นสำหรับ PVP แล้วรอบนึงนะคะ ตัวพวกนั้นคือมันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นอัปเดตมาจากเดิม เพราะฉะนั้นในคลิปนี้จะไม่ซ้ำจากคลิปเดิมนะคะสำหรับคลิปเดิมใครที่อยากดูนะคะ แคทแปะลิงก์ไว้ใน description แล้วนะ ก็เข้าไปดูกันได้นะคะ ตอนนี้มันก็ยังใช้ได้ทุกตัวแล้วก็ดีเหมือนเดิม แต่แค่มาอัปเดตตัวละครเพิ่มที่น่าปั้นนะตอนนี้นะ แก้ทางอะไรได้มากมายเนาะ แต่ก่อนอื่นยังไงนะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe แทนกำลังใจให้แคทในการทำคลิปกันด้วยนะครับสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อเลย ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Meta PVP เนี่ย คือแทบจะเปลี่ยนไปเลยทุก patch เนาะแต่ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามอนที่แคทจะแนะนำสำหรับปั้นไว้ใน PVP มันจะมีมอนอะไรที่เด็ดๆบ้างน่าสนใจบ้างนะจ๊ะสำหรับตัวแรกเลยนะคะ เกาลี่แสงค่ะ ก็สำหรับเกาลี่แสงก็เป็นตัว Warrior ตัวเลือกเฉพาะทางที่แบบโหดมากๆ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเลือกเกาลี่แสงก็ตอนที่เราเจอพวก skill ดึงขากับดึงนะ หลักๆแล้วก็จะเป็นตัวที่ pick เพื่อมากดดันตัว meta เก่าๆนะ อย่างพวกลิงแสง Magic Knight มืดแล้วก็ Fairy King น้ำนะคะ คือถ้าเจอดึงขาหรือว่าดึงรวบนี่บอกเลยว่าเจอเกาลี่แสงสับตัวขาดเลย เพราะงั้นถ้าคิดจะ PVP ในช่วงนี้แนะนำให้มีเกาลี่แสงติดตัวไว้ด้วยนะคะ ตัวที่ 2 นะคะวาคิลี่น้ำค่ะ ตัวแท้งสุดโหดหลังจากที่มี artifact มานะ คือตัววาคิลี่น้ำเป็นแท้งที่ดีมากๆ skill ที่สำคัญนะคะ ก็จะมี passive ของวาคิลี่น้ำสามารถลด damage critical ลง 120%นะ และถ้าเรามี artifact เฉพาะตัวของวาคิลี่น้ำด้วย ก็จะทำให้เราสามารถลด damage critical ลงไปอีก 60%ค่ะ กลายเป็น 180%เลย เป็นแท้งที่สามารถเลือกมาดัก monster สายนักฆ่าทั้งหลายนะ แต่ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เพราะว่า passive ของวาน้ำเนี่ย จะไม่กันพวก Magical Archer หรือว่าตัวที่โจมตีทะลุจุดอ่อนทั้งหลายนะ คือถ้าเจอตัวพวกนี้ passive ของวาน้ำถือว่าไม่มีผลเลยนะคะ แต่โดยรวมแล้วคือการหยิบวาน้ำมา คือการกดดันให้ฝั่งตรงข้ามต้องเปลี่ยนรูปแบบของการรับตัวใหม่นะคะไม่งั้นก็ต้องแบนออกไปเลยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ป่วนมากๆ ตัวที่ 3 นะคะ ตัวนี้แน่นอนเลยว่าไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ มันก็คือทูตดาบธาตุลมนั่นเองที่แคทอวยไปในไลฟ์ก่อนนะ คือเป็นมอนตัวใหม่ประจำ patch นี้นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นมอนที่เป็นแทงที่ดีอีกตัวหนึ่งนะ ถามว่าดียังไงคือ ทูตดาบลมมันมีทั้ง heal ทั้งปีกนะคะ แล้วก็สามารถ buff ให้เราต้าน cri เพิ่มขึ้นด้วย ถือว่าเป็นแทงที่ทำให้เพื่อนยืนถึกขึ้นมามากเลย แต่สำหรับปีกฟ้าเนี่ยมันอาจจะมีความยุ่งยากเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวละครต้องมีเลือดเต็มก่อนถึงจะได้ buff ปีกฟ้านะคะ ส่วนอีก skill หนึ่งก็สามารถลบ buff ศัตรูได้ด้วย ก็คือถือว่าเป็น skill ที่มีประโยชน์มากๆ ยังไงก็ควรจะมีติดตัวไว้นะคะ อย่าลืมเปิดกันด้วยทูตดาบ ตัวที่ 4 นะคะ วาคิลี่แสงนะคะ ตัววาแสงก็เป็นอะไรที่มาแรงมากๆช่วงนี้ คือหยิบมาแล้วก็โดนแบนไปหลายครั้งใน RTA นะ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคือมันเก่งเพราะว่ามี artifact นะ โดยที่ความสามารถโดยรวมนะ มันก็จะเป็นตัวแทงที่มี damage สูงมากในตัว แทงด้วยกันเอง แล้วก็จะไม่โดน debuff ลดพลังป้องกันนะคะ การที่ไม่โดน debuff ลดพลังป้องกัน มันจะทำให้แทงยืนได้โหดมาก ยังไงคือยากมากที่จะโดน burst ตายค่ะ แถม skill อื่นๆของวาคิลี่แสงก็ป่วนมากๆ คือถ้ามี artifact เราจะสามารถแจก debuff ลดพลังป้องกันให้ศัตรูได้ด้วย แล้วก็มี debuff ที่จะบล็อกการปลด debuff อีกด้วยนะคะ บอกเลยว่าเป็นอะไรที่โหดมากสำหรับตัวสุดท้ายนะคะที่แคทจะแนะนำก็คือลิงไฟค่ะสำหรับลิงไฟเนี่ยก็คือเพิ่งจะมาเป็น meta ในช่วงหลังๆนะคะ คือมอนหลายๆตัวที่หยิบมา RTA ส่วนใหญ่ก็มักจะมี CC ซึ่งลิงไฟเนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่ทำให้ CC ทำอะไรลิงไฟไม่ได้ด้วย เพราะว่า passive ของลิงไฟก็คือต่อต้าน CC ทุกชนิด แถมถ้าโดน CC ก็จะทำให้ damage ที่ทำได้แรงขึ้น ตีไวขึ้น แล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะ ลิงไฟจะเน้นไปในทางการเล่นตีไวนะคะ เพราะว่า skill โจมตีอัตโนมัติจะมีโอกาส 20%ที่จะทำให้ตีแรงมากๆ แล้วก็จะดูดเลือดด้วย และถ้าเรามี artifact ของลิงไฟที่เวลเต็มนะ ใครที่โดนการโจมตีพิเศษก็จะทำให้ล้มได้เลยนะ คือเป็นอะไรที่โหดมาก ยังไงลองหามาลองใช้กันนะทุกคน ลิงไฟคิดว่าน่าจะมีกันเยอะอยู่แล้วปะแล้วก็อีกอันนึงสำคัญมากนะทุกคน ฝากกดไลค์กด subscribe แทนกำลังใจให้แคทได้ด้วยนะครับ มีอะไรก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ คือบอกเลยว่ามอนทั้ง 5 ตัวที่แคทแนะนำมา ถือว่าเป็นอะไรที่ฮอตฮิตมากๆนะคะสำหรับช่วงนี้ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยมอนพวกนี้มันเก่งจริงหรือเปล่า คือแคทก็อยากบอกเพื่อนๆว่ามันอยู่ที่การปั้นตัวด้วยนะคะ ว่ามันปั้นตัวสุดหรือเปล่า หรือว่าเราเลือกมอนตัวนั้นๆมาถูกสถานการณ์ มาเจอกับทีมแบบไหนแก้ทางได้ถูกไหมด้วยนะคะ เพราะงั้นอย่าลืมศึกษา meta ในปัจจุบันด้วย ซึ่งเดี๋ยวแคทก็จะมาทำคลิปอัปเดตอะไรกันต่อไปอีกทีนะคะ ก็กดติดตามเพื่อดูกันด้วยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะ ทูตดาบ Sword Spirit เนี่ย ตอนนี้ยังมีอยู่นะคะ ใครมีความเห็นอะไรอย่างอื่นเนี่ย ก็อย่าลืมมาแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันอีกรอบนะคะผมไปแล้ววันนี้นะคะ ฝันดีจ้า